ว่าความสวยในมุมมองของแต่ละคนอ่ะมันต่างกันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบดีไซน์ การใช้งาน และมันตอบโจทย์คนใช้หรือเปล่า ในไลฟ์สไตล์ที่เราใช้ อันนี้มาคิดว่าลงตัว หนูใหม่ตะวันนาทารานะคะ เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์เตีย by ทาราค่ะ ก็เริ่มทำแบรนด์ตอนอยู่ที่นิวยอร์กจนกระทั่งอะค่ะได้มีโอกาสกลับมาเมืองไทย เราจะสร้างบ้านเรา survey หลายที่ เพราะว่าเราพยายามเลือกที่ที่เราคิดว่าเราจะ settle ที่นี่ เราอยากเลี้ยงลูกที่นี่ แล้วก็มาเจอที่แพร่ค่ะ ที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้เห็นก่อนมันมายากมาก ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ขับเป็นซีดานพ้นมาภาคเหนือแล้วทางมันขาดอะค่ะ ซีดานก็คือไม่ตอบโจทย์ ก็คือไม่โอเคเพราะตัวเองเป็นคนเรื่องมาก มากมาก เหตุผลที่ซื้อ Revo Rocco คันนี้นะคะหนึ่งเลยอะค่ะหนูไม่ตัดสินใจจากดีไซน์อะค่ะหนูไม่ประทับใจรูปลักษณ์ภายนอกมันมากอะค่ะ ตัวเปิดข้างท้ายมันนะคะ มันไม่ได้หนักเหมือนกระบะคันอื่น คือเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ เราก็สามารถทำได้ ไม่ได้ดูเถอะทะ มันทะมัดทะแมงขับง่าย สมรรถนะดีนะคะ ผู้หญิงก็ยังขับได้ ที่น้องไม้ชอบมากๆค่ะ เพราะตัวนี้เรื่องฟังก์ชันมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของใหม่ ในเรื่องของสมรรถนะการใช้งาน มี Apple CarPlay ค่ะ ซึ่งเวลาเด็กๆเขา request เพลงอะค่ะ ทุกอย่างมันจะขึ้นมาที่หน้าจอแล้วมันก็ friendly ในการใช้มากๆเลย หน้าจอใหญ่เข้าใจง่ายใช้การง่ายค่ะ Rocco คันนี้สิ่งที่ดีก็คือมันมีฟังก์ชันในการขับ four wheel ทางที่จะไปมันต้องข้ามเขาอะค่ะ ถ้าเราใช้รถปกติหมายว่าไม่รอด แล้วเวลาเข้าโค้งอะค่ะ มันรู้สึกว่ารถมันไม่เหวี่ยง ไม่มีการโคลงเลยอะช่วงล่างเนี่ยเขาค่อนข้างจะนุ่มสบายมากๆเลย เวลาเราขับเด็กนอนแล้วเขาไม่สะดุ้งอันนี้จริงๆนะ เวลาเป็นพ่อแม่มันจะ concern อะว่าเราขับแล้วมันกระเด้งกระดอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี้ลูกไม่มีบ่นเลยค่ะ ไปส่งลูกทุกเช้านะคะ น้องเรียนอยู่ที่ลำปาง ซึ่งระยะทางอะประมาณ เจ็ดสิบ กิโล ก็ขับไปขับกลับทุกวัน ทางที่จะไปมันต้องข้ามเขาค่ะ แล้วทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยวมาก แล้วมากไปกว่านั้นมันมีรถบรรทุกอะเวลาขับไปบางช่วงมันจะมีการแซงกัน รถมันไม่เหวี่ยงแล้วมัน stable มาก รถมันตอบโจทย์มากในการเลือกให้มันถูกต้องกับไลฟ์สไตล์หรือสมรรถนะในการใช้งานของเรา แล้วก็รถคันนี้ค่ะ มันมีฟังก์ชันของ Lane Departure ค่ะ เวลาเราขับคร่อมเลนนะคะ มันจะมีเสียงเตือน แล้วมันจะช่วยหน่วงพวงมาลัยกลับมาให้เราอยู่ในเลนด้วย ฟังก์ชันพวกนี้ค่ะ มันช่วยเราได้มากจริงๆในการที่เราจะขับให้ปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยกับคนนั่งด้วยค่ะ ด้วยความที่หนูใหม่เป็นดีไซเนอร์แล้วก็การที่มันจะมีอะไรมาถูกใจหนูใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากดีไซน์หนูใหม่ให้ตัวนี้เลยสิบเต็มสิบเพราะว่าใหม่ชอบมากแล้วที่สำคัญก็คือเราคิดถึงแต่ตัวเองไม่ได้เราต้องคิดถึงครอบครัวแล้วก็ลูกด้วยความปลอดภัยก็ต้องมาที่หนึ่งเพราะฉะนั้นด้วยความที่ทุกอย่างมันรวมตัวกันนะคะหนูใหม่คิดว่า Revo Rocco ตัวนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์กับชีวิตหนูใหม่ณปัจจุบันแล้วมันก็ทำให้ชีวิตหนูใหม่ดีขึ้นด้วยค่ะ